วันนี้นะครับเราจะมาเพาะพันธุ์ปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวเราคัดหาพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก่อนครับ ปลาชุดนี้จะเป็นปลาอายุประมาณ สามเดือนนะครับ ก็ถือว่ามีความพร้อมแล้วล่ะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะให้ลูกไม่เยอะนะครับ เหมือนปลาอายุ หกถึงแปด เดือนนะครับ เดี๋ยวเราขอแยกเพศ ผู้เพศเมียที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดฮอร์โมนอันวาปิมกันนะครับ ปลาไซส์เล็กเนี่ยเราจะใช้ ฉีดตัวเมียนะครับ ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี นะครับ ปกติตัวเมียมันจะ ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อกิโลใช่ไหม อันนี้ปลาตัวมันเล็กนะครับ ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี ต่อตัวนะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยเราก็ฉีดตัวละขีด สองขีดเล็กๆก็พอนะครับ เมียนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงท้องจะนิ่มๆนะครับ แล้วออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ จะป่องเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ฉีดนะครับ ตรงบริเวณโคน คีบหลังนะครับ เหมือนฉีดปลาอื่นทั่วไปนะครับแทงเข็มเข้าไปนะครับ เดินยาช้าๆนะครับ นวดเบาๆครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้เนี่ยดูได้ง่ายๆเลยนะครับ ว่าคีบหลังมันนะครับ คีบหลังของมันนะครับ จะถึงบริเวณโคนคีบหางเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวผู้ก็ฉีดยาจิ๊ดเดียวนะครับ ชึบ เสร็จเรียบร้อย ตัวเมียนะครับ เห็นไหมครับว่าคีบหลังมันเนี่ยมันจะไม่ถึง โคนคีบหางเห็นไหมครับ ใส่บัวลงไปนะครับ เพื่อให้ปลา ได้ก่อวอดนะครับ วางไข่นะครับ หลังจากที่ฉีดฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ สามวันนะครับ ลูกปลาเนี่ย อ่า มันจะฟักเป็นตัวนะครับ หลังจากที่มันวางไข่แล้วเนี่ยประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ลูกปลาอายุประมาณสักสองวันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ที่เรามาเปิดดูนะครับ จะเห็นไหมครับว่าจะมีลูกปลาตัวเล็กๆนะครับ เคลื่อนที่ไปมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา พ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ แล้วก็จะอนุบาลลูกไว้ในนี้เลยนะครับ